เชื่อว่าหลายๆ คนเติบโตมากับ anime ของญี่ปุ่นและหลงรักมันแบบช่วยไม่ได้ เราจึงให้เวลากับมันเปรียบเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ก็ไม่ใช่คนธรรมดาเท่านั้นที่จะชอบและหลงรักใน anime ยังมีทั้งนักแสดงศิลปินและดาราที่ยังชอบในตัวของ anime เราเลยจะพาทุกคนมาดู anime ที่มีอิทธิพลต่อวงการฟุตบอล เรื่องที่หนึ่งก็คงต้องยกให้กับดราก้อนบอลเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนบอลหรือตามดูกีฬานี้ไม่มากก็น้อย ต้องได้เห็นท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์ที่มาจาก anime เรื่องดังอย่างดราก้อนบอลมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท่าพลังคลื่นเต่าที่เมสันเมาท์ทำท่านี้ในตอนที่เขาอยู่ chelsea เขาทำท่านี้ในเกมเกมหนึ่งที่เขายิงได้ใส่ลิเวอร์พูลเขาวิ่งมาทำท่าพลังคลื่นเต่าใส่เบนชิเวล ซึ่งเขาให้เหตุผลกับสื่อถึงแรงบันดาลใจท่านี้ว่าเขาทำเพราะเขานึกถึงเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างเคิร์ตซูมาเขาเป็นแฟนบอล anime เรื่องดราก้อนบอลแต่ท่าดีใจของดราก้อนบอลไม่ได้มีเพียงแค่พลังคลื่นเต่าเท่านั้น เรายังได้เห็นท่าอื่นๆที่เป็นเอกลักษณ์ที่มาจากดราก้อนบอลอีก ไม่ว่าจะเป็นท่าฟิวชั่น ซึ่งท่าฟิวชั่นนั้นเป็นท่าที่นิยมมาก มีนักเตะมากมายจากหลายๆทีมที่ทำท่านี้ เพราะมันเป็นท่าที่ต้องทำกับเพื่อนสื่อถึงความสามัคคี และครั้งหนึ่งมิเกลอามิรอน เคยทำท่าดีใจฟิวชั่นนี้คนเดียวเพื่อสื่อถึงเพื่อนเขาที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันแล้ว ครั้งหนึ่งเมื่อเกิดเรื่องเศร้าของวงการ anime ผู้ให้กำเนิดดราก้อนบอลและอาราเล่อย่างอาจารย์โทริยามะได้เสียชีวิต ก็มีทีมฟุตบอลมากมายที่โพสต์รูปท่าดีใจฟิวชั่นที่มาจากนักเตะของพวกเขา และข้อความไว้อาลัยที่ไว้อาลัยให้กับอาจารย์โทริยามะ มาต่อที่เรื่องที่ สอง อย่างวันพีซถ้าพูดถึง anime โจรสลัดไม่มีใครไม่รู้จักเรื่องนี้แน่นอน มีผลงานที่ทำจากมังงะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น anime หรือซีรีส์เป็นเนื้อเรื่องแนวผจญภัยน่าติดตาม จึงทำให้มีนักกีฬาหลายคนที่ชอบและหลงรักใน anime เรื่องนี้ เราเลยได้เห็นท่าดีใจมากมาย โดยเฉพาะท่าเกียร์สองของตัวเอกในเรื่องวันพีซอย่างลูฟี่ ซึ่งได้รับความนิยมในวงการฟุตบอล และนักกีฬาฟุตบอลหลายคนทำท่านี้ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าจากเบรนท์ฟอร์ดอย่างเอมเบโมที่เคยทำท่าเกียร์สองมาแล้ว และโดมินิกโซลันกี้คุณจำชื่อโดมินิกโซลันกี้เอาไว้ พูดถึง anime เรายังต้องกลับมาพูดถึงชื่อเขาอีกแน่นอน มาต่อกันที่ยูเลียนบันกองกลางของดอร์ทมุนด์ที่เคยดีใจด้วยท่าลูมของทาฟังก้ารอจนกลายเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ต และสมัยตอนที่โดมินิกโซลันกี้อยู่บอร์นมัธเขาก็เคยดีใจด้วยท่าลูมของทาฟังก้ารอด้วยเหมือนกัน แล้วเรื่องต่อมาที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของนินจานารูโตะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นับว่าเป็นเรื่องนินจาแห่งยุคที่มีคนติดตามและชื่นชอบไปทั่วทั้งโลกรวมถึงเดวิด เดเคอาร์ที่เขาเคยโพสต์รูปและโพสต์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ anime เรื่องนี้ และด้วยความที่ anime เรื่องนี้เป็น anime ชื่อดัง จึงมีท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย และคนที่ทำท่าดีใจของเรื่องนี้ก็คือโดมินิกโซลันกี้คนเดิม ที่เคยดีใจด้วยท่านั่งสมาธิของวิถีเซียน และท่าดีใจถ่วงน้ำหนักของล็อกลี และยังเคยเอาหน้ากากของโทบิที่เป็นตัวละครในเรื่องนารูโตะมาใส่ และไหนๆก็กล่าวถึงโดมินิกโซลันกี้แล้ว เขายังเคยดีใจด้วยท่าของโกโจซาโตรุจากเรื่องมหาเวทผนึกมารโกโจซาโตรุเป็นตัวละครที่เท่และเด่นมากๆ จึงไม่แปลกใจเลยที่นักเตะสายเบียวคนนี้จะเอาท่าดีใจของโกโจมาใช้ตอนที่เขายิงได้ นอกจากนั้นโดมินิกโซลันกี้ยังเคยดีใจด้วยท่ากัดนิ้วของ Attack on Titan ซึ่งเป็น anime เรื่องดังและเนื้อหาเข้มข้นมากทำให้มีคนติดและชอบ anime เรื่องนี้มาก และมีนักเตะอีกหลายคนที่นอกจากโดมินิกโซลันกี้ที่ดีใจด้วยท่าของ anime เรื่องนี้ และล่าสุดโดมินิกโซลันกี้ก็ได้ดีใจด้วยท่า anime ที่กลายเป็นไวรัลนั่นก็คือท่านี้
コン。
ซึ่งเป็นท่าดีใจของอากิฮายาคาวะจากเรื่องเชนซอแมนที่สนุกและเข้มข้นพอสมควร ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวเหล่านี้กดติดตาม คุณจะต้องชอบคลิปต่อไปของพวกเราอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ